ภาพลูกดาราเซ็ตนี้อยู่ดีๆก็ดราม่าเล่นเอาแม่-งงเลย อยู่ดีๆก็ดราม่าขึ้นมาซะอย่างนั้นหลังพิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาที่ได้ลงรูปลูกชายน้องอเล็กซ์ ในเซตมวยไทยแต่ดันมีชาวเน็ตมาคอมเมนต์ว่าอาชีพมวยไม่เหมาะกับคนรวยเล่นเอาเจ้าตัวทนไม่ไหว ขอแจ้งเรื่องนี้เองแบบชัดๆโดยได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่านี่ก็งงว่าทำไมต้องดราม่าก็แค่เด็กคนหนึ่งถ่ายรูปน่ารักๆแล้วที่ให้ถ่ายชุดนักมวยเพราะคุณพ่อก๊อตเคยฝึกมวยไทยมาก่อนคุณปู่ก็มีค่ายมวยมาก่อน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาอธิบายมากมายถึงที่มาของชุดแค่มีรูปครบรอบหนึ่งขวบเก็บไว้ดู และให้พี่ๆแฟนคลับน้องอเล็กซ์ได้ยิ้มแค่นี้ก็พอแล้วเนอะ ส่วนเรื่องรวยจนกับมวยไทยบุ๋มว่ามวยไทยให้โอกาสกับทุกคนโดยเฉพาะคนที่ไม่มีต้นทุนชีวิต ก็สามารถที่จะใช้มวยไทยในการสร้างชีวิตให้กับตัวเองได้เลยไม่แปลกที่จะมีนักมวยไทยที่มาจากฐานะครอบใคร วัวยากจนแล้วมาประสบความสำเร็จตรงนี้ส่วนอนาคตน้องอเล็กซ์จะฝึกมวยหรือไม่ก็แล้วแต่ความชอบของเขาค่ะหวังว่าพี่โชคคงจะได้คำตอบบ้างนะคะ จบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแยกย้ายค่ะ